เราก็จะมาทำกระเป๋าจากเศษวัสดุเหลือใช้นั่นเองค่ะ เรามีกระเป๋าที่ชื่อว่า
Bag Waste ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เราไปดูวัสดุอุปกรณ์ได้เลยค่ะ
ค่ะ อุปกรณ์นะคะก็มีไม้บรรทัดค่ะ ปากกา กรรไกร ปืนกาว แล้วก็แท่งกาวค่ะ นี่นะคะก็เป็นกล่องนมที่ได้จากโครงการที่แล้วค่ะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าผ้าที่เราไม่ใช้แล้วค่ะ หรือว่าถุงกระดาษที่เราได้จากห้างสรรพสินค้านะคะ หนาๆดีค่ะ
ลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นวิธีการทำนั่นเองค่ะ โดยเราจะนำกล่องนมยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ มาตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ จะเป็นอย่างนี้ค่ะ โดยขนาดสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ จะมีขนาด สี่จุดห้า เซนติเมตรค่ะ ฝั่งนี้จะเป็น สี่จุดห้า แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น สี่จุดห้า ค่ะ แล้วเราก็จะแบ่งเป็นดังนี้ค่ะ แล้วเราก็จะได้รูปนี้ขึ้นมาค่ะ หลังจากที่ตัดแล้วนะคะ เป็นสีส่วนนั่นเองค่ะ
ค่ะ เรามาดูที่ต่อไปเลยนะคะ พอเราได้กล่องนมที่มีชิ้นเล็กๆอย่างนี้แล้ว เราก็นำมาติดบนกระเป๋าผ้าค่ะ เป็นกระเป๋าที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ เอามาติดค่ะ แปะกาวลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็แปะลงบนกระเป๋า แบบนี้ค่ะ อ่า ทำให้ทั่วๆเลยนะคะ ทำ ทำแบบนี้ค่ะ แล้วก็แปะให้ทั่วทั้งกระเป๋าเลยนะคะ เท่านั้นเราก็จะได้กระเป๋าสวยๆ ไม่ต้องซื้อแพงๆแล้วค่ะ
ส่วนเธอนั้นก็กลายเป็นคนที่สายตาสั้น